ดูต้นมะเขือต้นนี้ครับเนี่ยติดเต็มเลยครับด้วยการใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยเพื่อสำหรับบำรุงต้นพืชของเรานะครับดูเพื่อนๆลูกมะเขือติดเต็มเลยนะครับด้านหลังผมเนี่ย เยอะแยะมากมายแล้วก็ลูกมะเขือต่างๆนะครับเพื่อนๆเต็มต้นเลยนะครับนะเยอะแยะมากมายฝั่งนี้ก็มีเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยติดเต็มเลยครับ เนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับลูกมะเขือนะตรงนู้นก็มีครับเพื่อนๆนะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับลูกมะเขือนะครับเพื่อนในการทำน้ำยาสำหรับทำให้พืชของเรานะครับเจริญเติบโตและติดดอกออกผลรวดเร็วเลยนะครับ ทำให้เรานะครับลดรายจ่ายในครัวเรือนเราจะใช้ตัวนี้นะครับเพื่อน ดูนะครับ ผงชูรสในผงชูรสนี้นะครับจะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับช่วยในการนะครับเร่งรากเร่งดอกเร่งผลในพืชของเราได้แน่นอนเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่คือเครื่องดื่มชูกำลังครับในเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะครับเขาจะเขียนว่ามีวิตามินมากมายเลยครับนะมีวิตามิน B วิตามิน B ต่างๆนะครับจำนวนมากเลยนะครับวิตามิน B ทั้งนั้นเลยนะครับนะเพื่อนๆใช้ได้แน่นอนนะครับในการบำรุงรากและทำให้พืชของเรานะครับเจริญเติบโตในวิตามินที่มีอยู่ในนี้นะครับ โดยเราจะใช้นะครับเพื่อนโดยง่ายๆเราจะใช้ตัวนี้เลยนะครับผมเตรียมมาแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนดูตรงนี้ครับเนี่ย ดูนะครับผมเตรียมน้ำมาแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะใช้จำนวนน้อยหรือว่าใช้ในบ้านของเรานะครับจำนวนน้อย ในครัวเรือนหรือว่าในแปลงผักที่มีจำนวนน้อยนะครับเราจะใช้ ประมาณนะครับ1ช้อนโต๊ะ นะครับนะ1ช้อนโต๊ะพูนเลยเพื่อนนะครับนะเทใส่ลงไปในน้ำจำนวน5ลิตรครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ตัวช่วยนะครับคือในการเร่งรากด้วยนะครับและทำให้พืชของเราใบเขียวขั้วเหนียวขึ้นและเจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆเราจะใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาครับ ต่อน้ำนะครับ5ลิตรเหมือนกัน ลงไปผสมกันเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนจะนำไปลดราดนะครับนะ คนทุกอย่างให้เข้ากันระหว่างผงชูรสเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำจำนวน5ลิตรนะครับ ในสวนเล็กๆเท่านั้นนะครับเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าบ้านของเพื่อนๆนะครับมีสวนที่ใหญ่ขึ้นนะครับเราก็เพิ่มจำนวนน้ำแล้วก็เพิ่มจำนวนผงชูรสและเครื่องดื่มชูกำลังให้มากตามสัดส่วนของสวนของเรานะครับ ในการลดราดในครั้งนี้นะครับหรือว่าทุกๆ ครั้งนะครับในการลดราดเราจะลดราดปุ๋ยนี้นะครับ อาทิตย์ละ2ครั้งหรืออาทิตย์ละ1ครั้งก็ได้นะครับในการลดราดเพื่อบำรุงต้นไม้ของเราทำให้ต้นไม้ของเราติดดอกและออกผลนะครับ ผมใช้ ในสวนของผมนะครับที่ใช้เป็นสวนมะเขือแบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆติดเต็มเลยครับเพื่อนๆดู ติดเต็มเลยนะครับเนี่ยติดดอกออกผลเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับต้นมะเขือ เต็มต้นเลยครับนะมีหลายต้นด้วยนะครับต้นนู้นก็มีครับนะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ติดดอกเต็มเลยครับเนี่ยเพื่อนดูดอกก็เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรานะครับนำน้ำที่เราได้ทำการผสมทำปุ๋ยนะครับไปลดราดผมลดราดทุกอาทิตย์ละ2ครั้งเลยนะครับสำหรับ เครื่องดื่มชูกำลังกับ ผงชูรสที่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับในการบำรุงต้นพืชของเราที่มีในผงชูรสเพิ่มนะครับ จำนวนลูกเพิ่มจำนวนดอกนะครับนะแล้วก็ติดดอกออกผลจำนวนมากตามไปดูวิธีการลดราดกันเลยครับดูต้นมะเขือต้นนี้ครับเนี่ยติดเต็มเลยครับด้วยการใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับจาก ผงชูรสนะครับใส่ไปเลยครับเนี่ยน้ำลดราดและเครื่องดื่มชูกำลังครับลดราดไปเลยครับอาทิตย์ละ2ครั้ง เราก็จะได้มะเขือลูกใหญ่ๆและติดดอกออกผลจำนวนมากเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเต็มเลยครับ ในการลดราดนี้นะครับเมื่อเราผสมแล้วนะครับเราจะต้องลดราดให้หมดภายในคราวเดียวนะครับสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังและผงชูรส ต้นพริกต่างๆนะครับต้นไม้ต่างๆลดราดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทางการเกษตรนะครับลดราดได้ด้วยผงชูรสซึ่งมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับและในเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B และวิตามินรวมต่างๆนะครับในการบำรุงต้นพืชเร่งดอกเร่งใบเร่งผลให้เจริญเติบโตและติดดอกออกผลจำนวนมากเพื่อนๆดูครับนี่มาดูต้นพริกต้นนี้ครับ ติดดอกออกผลเต็มเลยครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเต็มเลยครับ นะใช้ได้แน่นอนสำหรับ ผงชูรสและเครื่องดื่มชูกำลังครับเต็มเลยครับเพื่อนๆ ต้นมะเขือพวงด้านหลังนะครับตอนนี้ก็กำลังติดดอกและออกผลจำนวนมากเลยนะครับสำหรับมะเขือพวงนะครับดูเพื่อนๆดูครับนะแล้วก็นี่นะครับลูกใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับต้นมะเขือ ลูกมะเขือก็มีครับเนี่ยเต็มเลยครับนะติดดอกออกผลจำนวนมากตอนนี้กำลังเริ่มติดดอกเลยครับและออกผลเพื่อนๆดูครับทุกกิ่งทุกก้านมีหมดเลยครับ สำหรับต้นมะเขือเราเมื่อเราใช้นะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่อยู่ในผงชูรสนะครับนะติดเต็มเลยครับทุกกิ่งทุกก้านนะครับเริ่มติดลูกเล็กลูกใหญ่เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆดูนี่ก็มีครับเนี่ย เพื่อนๆครับง่ายๆเลยครับนะลดลาดไปเลยครับนะ ลดลาดอาทิตย์ละ2วัน หรือว่าอาทิตย์ละวันก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับติดดอกออกผลแน่นอน ครับเพื่อนๆดูมะเขือลูกนี้ครับใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับเมื่อเราลดราดด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนะครับและเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเพื่อนๆลดราดไปเลยครับ คลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปการใช้ผงชูรสที่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับและเครื่องดื่มชูกำลังในการลดราดต้นพืชของเราให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตติดดอกออกผลมากนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ครับตอนนี้กำลังติดดอกออกผลเต็มเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเริ่มติดดอกเต็มเลยครับสำหรับมะเขือแล้วก็ติดลูกใหญ่ๆเริ่มแล้วครับนี่เต็มเลยครับและคลิปนี้นะครับในการใช้ผงชูรสนะครับ และเครื่องดื่มชูกำลังในการลดราดต้นพืชของเรานะครับให้เจริญเติบโตและติดดอกออกผลก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆเพื่อได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม